Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
เอาละครับกลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง WannaGoal นะครับวันนี้พาทุกคนนะครับมาดูไฮไลท์ฟุตบอลล้านนาดาร์บี้แมตช์ครับเป็นนัดอุ่นเครื่องนะครับระหว่างเชียงรายยูไนเต็ดนะครับพบกับลำปาง FC ครับ
Yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
วันนี้ลำปาง FC มาในเสื้อสีส้มกางเกงสีดำครับมีจังหวะพาเลี้ยงลุยขึ้นมาจังหวะนี้เอาละครับตั้งป้อมกดด้วยขวา ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห โอกาสทักทายจังหวะแรกของเกมครับ ส่วนของเชียงรายเป็น กองหน้าใหม่ป้ายแดงของทีมครับโอลาวิโอพาเลี้ยงลุยทางด้านขวาถึงเส้นหลังหยอดมาในกรอบเขตโทษก็ยังบ่งเสียไม่ได้ครับลำปาง
They're deceived with the negativity, but I just slide right
หลุนจากเตะมุมครับเชียงราย เปิดด้วยขวาโค้งมาเสาแรกได้มงกดลงพื้นหลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับ ได้ลุ้นเลยฮะลูกนี้
Answer to no, man, I still go.
สิริมงคลครับพลิกได้จังหวะนี้เลี้ยงจี้มาแล้วขวาเติมมีเวลาสราวุธหยอดมาในกรอบเขตโทษได้มงเน่งๆย้อนไปเสาแรกของโอลาวิโอดอสซานโตส โอ้มงให้เชียงรายขึ้นนำ 1-0 ครับ นี่ครับต้องชมตั้งแต่จังหวะของสิริมงคลนะครับป้ายออกทางด้านขวาให้สราวุธนะครับ หยอดเข้ามาในกรอบเขตโทษลูกนี้แม่นทีเดียวนะครับแล้วเทคมงเน่งๆคนเดียวเลยครับโอลาวิโอ
Just might make a change, rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game.
ลำปางครับจ่ายทะลุขนาดเส้นขึ้นวางด้านซ้ายครับ มีเวลา ล็อกเข้าขวาหยอดมาเสาแรกยังมงเสาได้ครับ แถว2ยังเป็นของลำปาง มีเติมอะไรครับด้านขวาให้ไหมไม่ให้หยอดเร็วเข้าไปในกรอบเขตโทษเอ้า มงโดนไม่ดีครับหลุดออกหลังไปดีครับไม่มีผู้เล่นลำปางอยู่ตรงนั้น หลุนจากลูกแต่มุมครับลำปาง เปิดย้อนมาหน้ากรอบเขตโทษได้ซัดด้วยซ้ายข้ามคานครับ ลำปางครับเซตจังหวะนี้ พลิกไม่ได้ครับย้อนขึ้นแล้วเบิ้ลจังหวะเดียวขึ้นหน้ามาเลยพักอกให้เพื่อนเลยครับแต่ทำชิ่งมีวิ่งแลบไปแล้วแต่จ่ายย้อนหลังลูกนี้ก็เข้ามืออภิรักษ์วรวงศ์ครับ โอ้โห ทำกันขึ้นมาสวยนะครับจังหวะของลำปาง นี่ครับ เล่นกันง่ายๆแล้ววิ่งทะลุช่องแต่ว่าจังหวะจ่ายนี่โอ้โหจ่ายย้อนหลังเพื่อนไปหน่อยครับ แล้วอภิรักษ์ก็ออกมาเร็วครับ ลำปางทำชิ่งมาสวยเลยครับทางด้านขวา มีเวลารอเพื่อนในกรอบโทษเปิดเล่นๆเข้าไปลูกนี้ก็ไม่ถึงครับ โดนทางด้านสุริยาสิงห์มุ้ยครับทิ้งตัวสไลด์ทิ้งออกหลังไปครับเตะมุมครับลำปาง จังหวะเตะมุมเล่นสั้นๆครับลำปาง ย้อนคืนเข้าซ้ายหยอดไปเสาสองแล้วมงย้อนมาโอ้โหไม่มีใครครับแล้วเป็นโอลาวิโอครับหวดทิ้งไปเลยฮะ ลำปางครับจ่ายขึ้นหน้ามาพลิกไม่ได้จ่ายเข้าในเสียบอลเลยครับเลยครับจังหวะเดียวแล้วเป็นใครคิมจีมินไม่ทันครับ ผู้รักษาประตูลำปางออกมาตัดเร็วครับ บอลอยู่ที่อัครวินครับจังหวะนี้แล้วยกข้ามหัวมาให้คิมจีมินโดนสไลด์โอ้ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ ชี้เป็นจุดโทษครับโอ้เชียงรายได้จุดโทษครับ จุดโทษของเชียงรายครับคิมจีมินลุกขึ้นมายิงเองครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณวิ่งเข้าไปยิงเลียดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ2-0ครับ จากจุดโทษของคิมจีมินครับ นี่ครับวิ่งเข้ามายิงเลียดลูกนี้แหมผู้รักษาประตูก็ล้มไม่ทันครับ เชียงรายหนีไปเป็น2-0ครับ ครึ่งหลังมาเชียงรายหยอดเปลี่ยนแกนไปซ้ายสุดเลยครับเลยครับมีเวลาตั้งป้อมหยอดมาให้โอลาวีโอไม่ถึงครับ โอ้แล้วเป็นเบรนเนอร์ลิเก้ครับเคลียร์ออกหลังไปแล้วได้ฟาวล์ด้วยฮะ เบรนเนอร์นี่ก็เด็กเก่าเชียงรายนะครับฤดูกาลนี้ไปอยู่กับลำปาง FC ครับ จังหวะของเชียงรายครับขึ้นมาด้านขวาพลิกสวยเลยครับเลยครับเชียงรายพาเลี้ยงลุยจี้ตัดเข้าในมีตัววิ่งอ้อมหลังมาเลยครับจอนาตามีพื้นที่จอนาตาถึงเส้นหลังเปิดย้อนคัดแรกมาได้ยิงลูกนี้แป๊กแล้วอาติคุณโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้จังหวะได้ซัดด้วยขวาบริเวณหัวกะโหลกหน้ากรอบเขตโทษครับอติคุณมีท้วม หลุนจากจังหวะฟรีคิกครับลำปาง FC ระยะนี้ก็ยิงได้เลยนะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ แล้ววิ่งไปข้ามหลอกปั่นด้วยซ้ายลูกนี้แม่ต้องปัดทิ้งออกหลังครับ อภิรักษ์วรวงศ์ฮะ จังหวะของเชียงรายครับขึ้นมาอติคุณจ่ายทะลุช่องสวยเลยครับมาเลยครับฟิลิเป้โมริมในกรอบเพโดด้านซ้ายเปิดย้อน cut back กลับมาเข้าทางอัครวินโอ้ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับ ปั่นย้อนใส่ไปเสาแรกครับ ให้เชียงรายหนีไปเป็น3-0ครับ นี่ครับฟิลิเป้ครับทางด้านซ้ายจ่ายย้อน cut back มาให้โอลาวิโอนะครับแหมจะพลิกจังนี้บอลหลุดเท้าเข้าทางอัครวินนะ ซัดด้วยซ้ายลูกนี้ เป็น3-0ครับ
In the driveway is a nice range.
บอลของเชียงรายค่อยๆเซตกันในแดนหลังนะครับ แล้วเอาจ่ายจังหวะนี้เอาเลยครับเข้าทางมาเลยครับลำปางแล้วดีดลูกนี้สวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปครับ โอ้เป็น3-1ครับ เป็นทางด้านเทียโก้มอสกิโต้ครับ โอ้โห ต้องถามว่าเล่นอะไรกันครับนี่ครับจ่ายยัดกันโอ้โหแบบนี้ เสียหายครับ เล่นอะไรกันนะ นี่ครับแล้วเดียงจี้มาก็ดีดด้วยขวาสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไปครับเดียโก้มอสกิโต้ วิกเตอร์คาโดโซนี่ถึงกับงงเลยครับทำอะไรฮะ หลุนจากจังหวะฟรีคิกของลำปางครับผู้สินสัญญาณวิ่งมาสาดด้วยซ้ายลูกนี้ก็ จะมุดใต้คานอยู่แล้วครับสลานนท์อนุอินครับ ปัดทิ้งออกหลังไม่ได้ฮะ จังหวะวางหยอดขึ้นหน้ามาให้ฟิลิเป้โมริมครับแล้วกระดกให้โอลาวิโอ ยังได้อยู่ครับฟิลิเป้ใช้ความใหญ่นะครับบังแล้วย้อนคืนมา มีตัวเติม แล้วจ่ายทะลุช่องมาสวยเลยถึงเส้นหลัง cut back มาโอลาวิโอ วิ่งเข้ามาซัดเจ้าจ่อในกรอบ6หลาครับ โอ้เป็น4-1ฮะ ไปครับจังหวะไหลทะลุขึ้นหน้าของมนตรีครับ ให้ทางด้านเศรษฐสิทธิ์ครับก่อนที่จะหัก cut back มาให้โอลาวิโอครับโอ้ วิ่งมากดด้วยขวาบริเวณเส้นกรอบ6หลาพอดีครับแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไป เป็นทางด้านเชียงรายหนีไปเป็น4-1ครับ จังหวะนี้ของเชียงรายครับขึ้นมาทางด้านขวาแล้วไหลสวยเลยครับเศรษฐสิทธิ์มองข้างในจ่ายเรื่อยๆให้ฟิลิปเป้ ก็ติดเซฟโอ้ยังไม่ได้ครับฟิลิปเป้ บอลของลำปางครับตรงกลางสนามลูกนี้เอาโดนรุมแย่งเข้าทางศิวกรเบิ้ลจังหวะเดียวยกสวยเลยครับฟิลิปเป้หลุดขึ้นมาทางด้านซ้ายในกรอบไปโทษให้ศิวกรโอ้ยข้ามคานครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมครับลูกนี้ โอ้โหครับ ได้แปรด้วยซ้ายเน้นๆเลยนะฮะศิวกรเตตระกูลครับ แล้วครับจังหวะเตะมุมครับศิวกรยกมือให้สัญญาณเปิดด้วยซ้ายหยอดไปตรงกลางลูกนี้ได้มงแล้วโมย ได้มงจอๆครับอัครวินนะเหมือนมันจะ บอลมันโหนไปหน่อยนะฮะกดไม่ลงครับยัง 4-1 ครับเชียงราย ก็เรียบร้อยครับเกมนี้ ทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ครับจบเกมเป็นทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเอาชนะลำปาง FC ไปได้4-1นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.